กินแล้ว กินแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยใสสวย สุดยอดเลยครับตัวนี้ นี่ ทำง่ายๆต้มง่ายๆครับ ต้นหอมผักชีลงไปเลย เหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปลากด ปิดท้ายด้วยนะครับขาดไม่ได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาหาตกปลาเหมือนเดิมครับคันไม้ไผ่ตกปลาหมอเทศกับปลานิลครับ หมายนี้หมายเดิม นี่มาแล้วครับตัวแรกปลานิล ไอ้สวยเลย นี่มาอีกหนึ่ง ใสสวยๆครับ นี่ หย่อนปุ๊บกินปั๊บอีกแล้วครับหมายนี้แจ๋วเลย อุ้ย นี่ตัวผู้ กินเลยครับลงไป อุ้ย กินเลยไซส์สวยๆครับวันนี้ มาธรรมชาตินะครับ เส้นเขาหน่อยครับเลาะมาตามถนนเลย นี่ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับ วันนี้น้ำเป็นคลื่นนะ ลมมันแรงดูจะดูทุ่นยากหน่อย วิ่งใส่เลย วิ่งใส่เลยโอ้ยย่อนไปกินเลยตัวเบลอเลย ใสสวยครับ ใส่เลยนะ ใช่ไหม ตอดตอด อุ้ย อีกหนึ่งตัวใสสวย นี่ กินแล้วกินแล้วไซส์ดีๆครับวันนี้ ปลานิลทั้งนั้นเลย อุ้ยปูสองตัวเลยปูแป้นเอาครับเอา เอาไปดอง นี่สองตัวเลย นี่ตรงนี้มั่ง วิ่งใส่ไหม เอาเอา เอาเลยอุ้ยอู้ ใหญ่ ทุ่นนอน นี่ทุ่นนอนลงไปกินเลย ไม่ค่อยลง เป็น อุ้ยโอ้โห ตาเหลือกตัวโคตรใหญ่เลย นี่ลงไปกินเลย ตอนแบบทุ่นนอนนะครับ สลับไปมา กินแล้วอุ้ยติดข้างเฉย <laughs> ปลานิลครับติดข้างๆมาเลย กินแล้ว กินแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยใสสวย สุดยอดแล้วครับตัวนี้ ไม่ค่อยลงนะ กินแล้วนะ อุ้ยกินแล้วเนี่ย มาอีกหนึ่งตัวครับ แค่นี้ก็จะได้ไม่ตึง นะเอาเลยนะ มาวิ่งนะครับเห็นทุ่นวิ่งไหม ทุ่นวิ่งไหมโอ้โหใสสวยอีกแล้ว ปลานิลครับ ฟุบ ไม่ค่อยลงแล้วไหม เอาเลยนั่นไงวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้วอุ้ยมาอีกแล้ว นี่ วิ่งใส่เลยนะ นั่นนะ ทุนนอนแล้วนะ อุ้ยวิ่งใส่เลยครับ กินทุนนอนเลยไซส์สวย ใส่เลยนะแม่ วิ่งแล้วนะ อุ้ยโอ้โห วัดกับเรือ ใส่แล้วนะ นี่หลุดเมื่อกี้ก็เอาใหม่ครับ ลงเป็นกินลงเป็นกิน ใส่เลยไหม ใส่เลยนั่นนะทุนนอนนะครับเห็นไหม วัดเลยนะ นี่วัดเลยนะ เป็นไงครับ ปลาธรรมชาติ คุณทำได้ครับ เพิ่งมาครับ ปลาหมอเทศครับ ครับ ครับ ตัวมันไม่ใหญ่ครับเนี่ยประมาณถ้าไปทำแดดเดียวกำลังอร่อยครับ ครับ ตัวใหญ่ไม่ค่อยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเลย อืมเขมรลงอวนนะ ครับ กินแล้ว ไหม เมื่อกี้น้าเขามาคุยด้วยครับ ตกได้ เขาไม่หวงปลาธรรมชาติครับ เมืองเขมรมันลงอวนเต็มเลย วิ่งใส่เลยเห็นไหม ทุนทุนนอนทุนนอนไปแล้วครับ ทุนไปแล้วนี่ ใส่สวยๆ กินแล้วตอนแล้วครับ ทุนนอนแล้วทุนนอนแล้ว วัดเลยโอ้โหหลุด กินแล้วนะ กินแล้วครับ อุ้ยโดน หย่อนลงไปกิน มันเป็นแอ่งอะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ นี่ไปแล้ว ปลานี่เป็นปลาน้ำก่อยนะครับ ถ้าเราไปทำแดดเดียวเนี่ยโอ้โหอร่อยสุดยอดเลยเนี่ย เอาแล้ว โอ้โห ทุกทีเลยใหญ่มันเอาไม่ขึ้นนะ กินแล้วนะ นี่ทีที่ ทีตัวเล็กตัวเล็กวัดติดวัดติดตัวใหญ่เอาไม่ขึ้นหลุดเออ ตอดแล้วไปแล้วครับ นี่ อ้วนเลยครับปลาที่นี่ กินเลยนะ ทุนไปแล้วครับนะทุนไปแล้ว นี่วัดกระเด็น นี่ กินเลยไปแล้ว ต่อแล้วครับ ไปเร็วนี่กินเลย ปลานิลกับปลาหมอเทศนะครับ ปลาดีนะมาแอบผมนี่วิ่งใส่เลย วิ่งใส่เลยทุ่นวิ่งแล้วครับ อืมทุ่นวิ่งแล้ววัดเน้นๆแจ๋ว กินเลยนะ นะครับทุ่นดึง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  ทุ่นนอนแล้ววัดแล้วครับ นี่ปูตัวใหญ่ด้วยปูแป้น นี่นึกว่าปลาครับ ปูแป้นตัวใหญ่ กินแล้วกินแล้วไปแล้วครับทุ่นวิ่งแล้ว อืมโอ้โหตัวเล็ก เก็บครับไปทำเด็ดเดียว ปล่อยดีกว่าเก็บดีกว่าเนี่ยมันโดนท้อง ถ้าจะปล่อย ไปแล้วไปแล้วลงไปกินครับ อีกหนึ่งตัว เด็ดเลย วิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหตัวนี้ไซส์สวย ไซส์สวย ปลานิลครับ อืม <laughs> ลองดูตรงนี้ มีไหมน่าจะมีนะ อุ้ยหูใหญ่กินตอนไหนไม่รู้เลยทุ่นอยู่ปกติเลยครับ นี่ปลาหมอเทศตัวผู้ครับตัวนี้ ใหญ่เลย ครับมาดูผลงานวันนี้ครับนี่ตกปลาหมอเทศปลานิลธรรมชาติไซส์สวยๆได้เยอะเลยครับ ปลาเริ่มไม่กินแล้วครับ เดี๋ยวกลับบ้านไปทำกับข้าวกินครับ ครับหมายก็ธรรมชาติล่องข้างหลัง ตลอดแนวเลยครับแต่วันนี้ผมนั่งที่เดียว มันกินที่เดียวก็นั่งที่เดียวครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าผมจะได้เมนูอะไร ไปครับ ครับนี่วันนี้ต้มปลานิลครับปลานิลปลาเทศที่ตกมา นี่ครับมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็หอมแดงทุบครับ ใส่ไปแล้วนะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวรอน้ำเดือดบุ๊บๆครับเดี๋ยวใส่ปลา นะครับน้ำเริ่มเดือดผมใส่มะขามเปียกนะไม่มียอดมะขาม ไม่ได้เปรี้ยวอร่อย ใส่เป็นก้อนเลยครับ น้ำเดือดแล้วครับ ใส่ปลาลงไปเลยครับ นี่ปลาทำมาแล้วตัดครึ่งครับ ต้มง่ายๆครับ มาครับเดี๋ยวรอปลาสุกเดี๋ยวปรุงเครื่องปรุงรสครับ ครับนี่ฟอบนี่หลังจากใส่ปลาไปน้ำเดือดเต็มที่ ปรุงรสเลยครับง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก น้ำปลาหน่อยครับ น้ำปลาน้ำปลา ผงนัวครับ ต้มแบบน้ำใส นี่ ผงนัวหน่อยนึง แล้วก็พริกขี้หนูสวนครับตำไว้ หอมหอม อืมเป็นไงสีสัน เดี๋ยวชิมรสชาติก่อนครับ ผมใส่มะขามเปียกไปทีแรกแล้วนะเดี๋ยวค่อยบีบมะนาวอีกทีหนึ่ง อืม อร่อยเฉยเลยครับ บีบมะนาวหน่อย นะ ปิดแก๊สเลยนะครับเดี๋ยวบีบมะนาวลงไปแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชี นี่ อือ ทำง่ายๆต้มง่ายๆครับ ต้นหอมผักชีลงไปเลย หั่นแล้ว เดี๋ยวชิมอีกทีครับใส่มะนาวไปแล้ว อืมอร่อยเฉยครับต้มยำน้ำใสไปครับกินข้าวกัน มาครับพี่น้อง เอฟ ซี มากินข้าวกันครับ นี่ต้มปลาดู ตักมาหน่อยเดียวครับ มา น้ำใสน้ำใส สดร้อนๆครับ นี่เลย ตักนี้นะครับ น้ำราดครับ ราดข้าวราดข้าว วิดน้ำหน่อย ตรงเนื้อปลา ดู ขาวๆเลย มาครับ เนื้อปลาหวาน รสชาติหวานจ้วบ โล่งคอนะครับ สดร้อนๆ เข้าท่า อร่อยเฉยนะครับ เนื้อปลา ปลาสดๆนี้อร่อยครับต้ม สดน้ำครับ อืมอร่อย อืม ชื่นใจเลยทีเดียว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปหาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ